สวัสดีครับท่านผู้ติดตาม YouTube บ้านหวย Channel นะครับ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงหลักร้อยนะครับ หลักร้อยคลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปเท่านั้นนะครับ เกี่ยวกับการลงทุนนะครับ ลงทุน ก็ ตอนนี้ YouTube เปลี่ยน ระเบียบระบบใหม่นะฮะ ท่านจะเห็นว่าผมโพสต์ไปคลิปที่แล้วเนี่ยนะครับ คลิปที่118เนี่ยนะฮะเกี่ยวกับเรื่องปักหลัก เขาจะไม่ ให้รายได้แล้วนะไม่ให้รายได้ ก็คือจะถ้าดูท่านจะไม่เห็นว่าไม่มีโฆษณาเข้ามานะ เขาบอกให้เข้าไปดูใน ต้องเข้าไปดูในนะฮะในโน้ตบุ๊กผมตอนสมัครไว้นะฮะว่าจะแก้ไขยังไง ผมก็คงแก้ไม่ได้ฮะ ก็คงต้องรอลูกชายมาแก้ให้แต่ตอนนี้ลูกชายก็ไปรับงานทำรั้วนะฮะทำรั้วบ้านก็คงไม่ว่างเลยนะครับ ทำรั้ว ถ้าท่านสมาชิกท่านใดนะฮะมีอยู่ใกล้เคียงจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีสิงห์บุรีลพบุรีอ่างทองหรือ แถวแถวใกล้เคียงกันนะฮะถ้าจะทำรั้วก็ติดต่อมาได้นะครับ ชายก็รับทำรั้ว <coughs> รั้วบ้านรั้วอะไรก็ตามแต่นะครับล้อมรั้วนะพูดง่าย จะเป็นเรื่องคอนกรีตรั้วลวดหนามลวดอะไรก็ได้นะครับ ตอนนี้เราจะพูดถึงหลักร้อยนะฮะหลักร้อยมันหลุดไป2งวดเราได้เลขคู่นะครับ งวดที่แล้วแต่มันออกเลขคี่ทั้ง2งวดเลยนะครับ อันนี้งวดใหม่เนี่ยงวดวันที่16ตุลาเนี่ยผมคิดว่า คงจะไม่หลุดนะค่อนข้างแน่ใจ 100% นะครับ เมื่อพูดถึงคำว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยบางคนไม่เข้าใจนะบางคนอาจจะไม่เรียนคณิตศาสตร์ไม่ได้เข้าใจไม่ได้ เรียนคณิตศาสตร์มาไปพูดพันเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์อะไรก็ไม่รู้คำว่าเปอร์เซ็นต์มาจากร้อยนะมันก็เต็มร้อยอยู่แล้ว นะบางคนรับรองถูกแน่ล้านเปอร์เซ็นต์ แค่100%ก็พอไม่ต้องไปล้านเปอร์เซ็นต์แล้วครับ ใครมาบอกล้านเปอร์เซ็นต์ในกลุ่มผมลบไปหมด <laughs> เป็นการ พูดเกินความจริงนะฮะ คำว่าเปอร์เซ็นต์คือจำนวนเต็มร้อยนะครับ หรือพูดว่าร้อยละก็ได้นะตามหลักคณิตศาสตร์ อันนี้หลักร้อยเนี่ยต้นๆมันก็ตั้งแต่ปี58มานะงวดที่1ถึง24เนี่ยจะเห็นว่าระบบคู่คี่เนี่ยมันผิดไปแค่งวดเดียวนะ ก็ถูก23นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูข้าวแล้วผมจะสรุปอันนี้สูตรมันแก่แล้วนะสูตรมันแก่ มันก็มีผิดบ่อยขึ้นนะครับ แต่ถ้าว่าทำไมงวดนี้มั่นใจฮะเดี๋ยวจะผมอธิบายให้ฟังนะ งวดที่6ตุลาที่มั่นใจนะครับ ขอเรียนให้ทราบอีกครั้งว่าอาจจะโพสต์ใน YouTube ในงวด ที่ 16 ตุลาเป็นงวดสุดท้ายแล้วนะ ก็ เพราะว่าเนื่องจากว่าถ้ายังแก้ไขไม่ได้นะก็คงจะโพสต์งวดสุดท้ายเพราะโพสต์ไปก็ไม่มีประโยชน์นะ ก็ <coughs> เดือนงวด เดือนปี 59 นะครับ ผิดหลักร้อยผิด ได้ งวด 34 ผิดนะฮะได้เลขคี่มันออกเลข 8 เลขคู่นะ งวด 38 นะได้เลขคู่ออกเลข 9 เลขคี่นะครับ ปีนี้ผิดไป 2 งวดก็ถูก 22 นะครับ ต่อไปปี 2560 นะ ให้ดูข้อมูลนะเพื่อความสร้างความมั่นใจนะฮะ 2560 นี่ผิดงวด 66 นะฮะ งวด 71 นะฮะ ก็ผิดไป 2 ก็ถูก 22 นะครับหลักร้อย 2561 นะครับ ผิดงวด 79 78 79 2 งวดควงนะฮะ 89 90 นะครับ แล้ว 95 ผิด 5 งวดก็ถูก 19 นะครับ 2561 นะครับ ผิดงวด 98 109 110 105 106ขอโทษนะฮะตาไม่ดีครับ เวลาท่านดูให้ตะแคงเอียงโทรศัพท์เป็นแนวนอนนะฮะตัวจะได้ใหญ่ขึ้นนะครับ ผิดงวด 109 113 นะครับ 117 118 งวดนี้ผิดไป10ถูก 17 งวดนะก็ผิดไป 7 งวดนะครับ มีผิดซ้ำอยู่นะฮะผิดซ้ำ2อยู่ นะ แต่ไม่เคยซ้ำ3นะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดู ต่อไป 2562 นะครับ ผิดงวด 122 128 129 ซ้ำนะฮะ136 137 139 141 ปีนี้มี 21 งวดนะฮะเนื่องจากโควิดเริ่มระบาดนะ จำให้แม่นนะฮะ ลอตเตอรี่ก็เลยหยุดออกในเดือนเมษาไปนะ เดือนเมษาไป2งวดแล้วก็1พฤษภาไปออก16พฤษภานะครับเป็นงวดแรก ตอนนี้ระบาดเยอะก็คงไม่หยุดแล้วล่ะ <laughs> มันต่อไปปี64นะฮะ ปี64นี่จะผิดทีหน่อยนะฮะ ก็ถือว่ายังใช้ได้อยู่นะครับ มันมี18งวดนี่ผิดไปกี่งวดนะงวด4 143 145 147 119งวดเว้นงวดนะ151 52ผิด158 159ผิดไปเท่าไหร่เนี่ย8งวดนะ8งวดจาก18งวด นะครับก็ถือว่าถูก10นะครับ ตอนนี้งวดใหม่เนี่ย <coughs> งวดใหม่ก็คืองวด160เนี่ยก็คืองวดวันที่16ตุลาที่จะถึงนี้นะครับ เราได้หลักร้อยเลขคู่นะครับหลักร้อยเลขคู่นะครับ ตอนนี้ผมมั่นใจว่าไงมันไม่ผิดผมจะให้ดูนะจากการสังเกตนะครับจากการสังเกตมานะ ถ้ามันผิดซ้ำสองแล้วครั้งที่3นี่จะไม่ผิดนะ7 8 7 9ผิดพอครั้งที่3นี่ไม่ผิด 8 9 9 10 ผิดครั้งที่3 9 1ถูกนะฮะถ้าซ้ำ2แล้วงวดที่3จะไม่ผิดซ้ำเป็นครั้งที่3เลยนะจากสถิติไม่มีนะฮะ จากสถิติไม่มีซ้ำ3นะครับ เห็นว่าถ้าซ้ำ2แล้วก็หลุดซ้ำ2แล้วก็หลุดได้ถูกนะ งวดนี้ก็เหมือนกันนะฮะผมมั่นใจว่างวดนี้งวดวันที่16ตุลาเนี่ย หลักร้อย <coughs> ขอโทษนะ หลักร้อยจะต้องเป็นเลขคู่ค่อนข้างแน่นะฮะ0 2 4 6 8ให้เน้นไปที่468นะครับ เน้นไปที่468นี่คือหลักร้อยงวดวันที่16ตุลามั่นใจว่าค่อนข้างแน่นะ 100% นะครับ แต่อย่างไรก็ตามความแน่นอนก็คือความไม่แน่นอนนะ <laughs> ดังนั้นเลขจะหล่นมาเลขอะไรเราก็ไม่ทราบได้นะครับ เลขจะหล่นมาเลขอะไรเราก็ไม่ทราบได้นะครับหลักร้อยเป็นเลขคู่10หน่วยก็ได้เลขคู่งวดนี้มันน่าจะออกคู่คู่บ้างเนี่ยออกเลขคี่คี่มา3งวดติดแล้วเนี่ย7 5 3 5 7 1คนนี้น่าจะออก2ตัวน่าจะออกคู่คู่ ถ้าไม่ออกคู่คู่หลักร้อยนี่เป็นเลขคู่แน่นอนนะถ้าหลักร้อยไม่มาก็จะมาหลักหน่วย แต่คิดว่ามานะครับเพราะว่าหลักร้อยไม่เคยผิดซ้ำ ไม่เคยผิดซ้ำซ้ำสามนะครับ อันนี้มาพูดถึงหลักร้อยผมก็แถมเลขชุดคงที่ให้นะฮะเพื่อเอาไว้ตัดนะครับ ผมได้บอกสมาชิกบางคนไปแล้วในส่วนตัวนะฮะแต่ก็ไม่เคยบอกท่านนะฮะผมก็ใช้อยู่นะครับ คือเลข4ตัวนี้นะครับเลข4ตัวนี้จะต้องติด110หน่วยเนี่ย เดินดีมากนะฮะเป็นเลขคงที่เกิดจากการสังเกตที่จริงผมก็ใช้มานานแล้วกับคุณลุงศรีสปนะฮะ เราใช้มาด้วยกันนะครับ ก็ เลขที่ว่านี้ก็คือ3467ผมใช้ดูนะฮะ ผมจะดูตั้งปี58เลยนะฮะ มันจะมาหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยเนี่ยตัวหนึ่งนะ3 4 6 7เป็นเลขคงที่ที่ท่านต้องจดเอาไว้เลยนะฮะ3 4 6 7ถ้าเล่น3ตัวเล่นโต๊ะเนี่ยถ้าไม่มีเลขเหล่านี้ติดอยู่นะฮะใน1ใน3ตัวก็ให้เล่นแต่น้อยนะฮะ ในปี58นะครับผิด1ผิด2ผิด3ผิด4ผิด5นะครับก็คือถูก19ใช่ไหมปี24นะครับ ปี59ผิด1ผิด2ผิด3ผิด4นะครับผิด4ก็ถูก20นะครับ ปี2560ผิด1ผิด2ผิด3นะครับ ก็ถูก21นะครับ ปี2561นะครับผิด1นะฮะผิด2ผิด3ผิด4ผิด5ก็ถูก19นะครับ2562ไอ้นี่ยิ่งมายิ่งผิดน้อยนะฮะผิด1ผิด2ผิด2ก็ถูก22นะครับ2500 63 นะครับ ผิด 1 ผิด 2 ผิด 3 ผิด 4 นะครับ จาก 141 งวดผิดไป 4 งวดนะครับ <coughs> ปีนี้มี 21 งวดก็คือถูก 17 งวดนะ มา 2564 เนี่ยฮะ ผิดยังไม่เคยผิดเลยนะครับ 3 4 6 7 ผมได้บอกบางท่านไปแล้วนะเอาไว้ใช้ <coughs> ทีนี้จะใช้ยังไงเดี๋ยวผมจะแนะนำให้นะครับ ขอเรียนให้ทราบอีกครั้งว่า ใน YouTube ผมอาจจะทำงวด 16 ตุลาเป็นงวดสุดท้ายนะฮะ ก็เพราะว่ามันเขาตัดรายได้ออกไปนะครับ ก็ด้วยเหตุผลอะไรก็คือเขาปรับระบบใหม่คนทำ YouTube มากนะบางคนมีรายได้เรือนแสนนะครับ YouTube คงจ่ายไม่ไหวฮะแต่ของผมหวยนี่มันอยู่ในวงจำกัดนะฮะอยู่ในวงคนไทยเท่านั้นเองที่ทั้งคนไทยในนี้และคนไทยต่างประเทศนะ อย่างคนไทยที่อยู่อเมริกาก็เคยสมัครเป็นสมาชิกมา 2-3 คนนะฮะ เป็นสมาชิกมาเขาก็มีหวยไทยมีอยู่ทั่วนะครับทั่วโลก <laughs> คนไทยไปอยู่ที่ไหนก็มีแต่หวยนะ อยู่เกาหลีก็มีนะครับจีนก็มีนะครับ อาจจะเห็นว่าเลขคงที่จดไว้เลยนะฮะ3467นะครับ3467ทั้งหมด159งวดนี่ ผิดไปทั้งหมดแค่23ครั้งนะครับผิดไปแค่23ครั้งนะครับ ผิดไป23งวดจาก159นั่นหมายความว่ามันถูก136งวดนะครับ ถูก136งวดโดยเฉพาะปี64นี้ยังไม่ผิดผมรอให้มันหลุดนะผมจะได้มั่นใจว่างวดที่3เนี่ยมันจะไม่หลุดแน่นอนนะแต่มันก็ไม่หลุดนะ <laughs> ผมก็เลยไม่กล้า <coughs> เอา มาใช้เท่าไหร่อะก็ได้แต่ดู นะ เลข7เนี่ยโคตรออกบ่อยเลยนะ อันนี้ก็คือเลขของที่ท่านควรจะจดเอาไว้นะเอาไว้ไปตัดเดี๋ยวผมจะแนะนำว่าตัดยังไงนะ ก็ถือเป็นถูกทั้งหมดนะถึงถูกสูงสุดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้ว 85.53% นะครับ ผมลองคิดดูนะเนี่ย จาก159งวดเนี่ยมันผิดไป23ก็ถูก136ถ้าคิดเป็นร้อยละหรือเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วมันถูกถึง 85.53% นั่นหมายความว่าถ้าหากว่าท่านเล่นโต๊ดหรือเล่นเต็งไม่มีเลข4ตัวนี้ติดอยู่ก็ควรเล่นแต่น้อยหรือตัดทิ้งไปเลยเพื่อประหยัดเงินนะฮะ ประหยัดเงินตอนนี้เราจะไปนำไปใช้เลข4ตัวนี้ยังไงฮะก็1นะฮะ เอาไปตัดชุดโต๊ดนะครับผมทำให้ท่านแล้วท่านจดเอาไว้ท่านก๊อปปี้เอาไว้เลยนะฮะ ถ้า3 4 6 7ไม่มีก็คือมันจะมีเลข012589เนี่ย หมายถึง012589เนี่ยจะออกไม่ครบ3หลักนะฮะมันจะขาดไอ้3 4 6 7 ก็มันผิดไปแค่23งวดก็ต้องยอมทนนะต้องยอมมันบ้างนะครับจะเอาถูก 100% คงไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้น เมื่อเรานำเลขที่เหลือจาก3 4 6 7ก็คือ0 1 2 5 8 9เนี่ยมาทำชุดโต๊ดแบบไม่เบิ้ลแล้วมันได้ชุดโต๊ด20ชุดนะครับซึ่งชุด20ชุดนี้เอาไว้ตัดชุดโต๊ดของท่านนะฮะ20ชุดในเอาไว้ตัดชุดโต๊ดของท่านนะครับ ดังนั้นหมายความว่าถ้าท่านเล่นโต๊ดหรือเต็งก็ตามแต่ถ้าไม่มีเลข3 4 6 7ติดอยู่ก็ให้เล่นแต่น้อยนะหรือตัดออกไปเลยนะครับ อันนี้โต๊ดแบบไม่เบิ้ลตัดได้20หางตัดเต็งก็เอา20คูณด้วย3 6เท่าเข้าไปนะเป็น120หางแล้วตัดเต็งได้120ชุดเลยนะครับ อันนี้กรณีเบิ้ลบ้างล่ะครับ ถ้าโต๊ดเบิ้ลนี่มันจะมี36ชุด โต๊ดเบิ้ลจะมี36ชุด ส่วนตองนี่เราไม่ควรเล่นเลยมันไม่ค่อยออกมันไม่ค่อยออกไม่เคยออกมาเลยนะตองออกท้ายรางวัลที่1 3ตัวเหมือนกันหมดทุกอันนี่แหมยากมากก็มี0 0 1 1 1 2 2 2 5 5 8 8 8 9 9 9นี่อีก6ชุดนะครับ ตัดออกไปได้เลยนะครับก็จะเหลือชุดเบิ้ล36ชุดซึ่งไม่ควรเล่นนะครับ โต๊ดชุดนี้ไม่ควรเล่นหรือเต็งชุดนี้ก็ไม่ควรเล่น ถามว่าอย่างเต็งเนี่ย009เนี่ยคือเต็งยังไงฮะเต็งมันก็กลับได้3ชุดใช่ไหมเรียก3กลับ ได้009 090 900อะไรพวกนี้นะฮะตัดได้3กลับแล้วก็สามารถตัดได้นะฮะ ตัดโต๊ดแบบไม่เบิ้ลได้30ชุดไม่นับตองนะครับได้30ชุด ก็ ตัดเต็งได้เอา3คูณเข้าไปได้90ชุดนะตัดเต็งได้90ชุด โอเคนะถ้าหากว่าเลข3ตัวของท่านหรือตัวโต๊ดของท่านไม่มี3 4 6 7นี้นะครับ ก็ควรจะเล่นแต่น้อยหรือตัดทิ้งไปเลยเพราะว่า มันเดินดีมากนะแล้วก็ มันผิดแค่23งวดจาก159งวดซึ่งผมไม่ดูแล้วนะครับ อันนี้งวดที่ผิดนี่ก็ต้องยอมมันบ้างอย่างนี้นะไม่มี3ไม่มี3 4 6เลยนะก็คือ015อย่างเงี้ย ก็ท่านจะเห็นว่ามันไม่ผิดซ้ำนะฮะไม่ซ้ำ ผมรอให้มันผิดเมื่อไหร่นะฮะงวดต่อมาจะได้ <laughs> ใส่ไปเต็มที่มันก็ไม่ผิดสักทีในปีนี้ยังไม่เคยหลุดเลยนะฮะเนี่ย เท่าไหร่18งวดมาแล้วเนี่ยมันไม่เคยหลุดเลยนะครับจะสิ้นปีอยู่แล้ว เดี๋ยวมันต้องหลุดนะฮะมันอาจจะหลุดงวดนี้ก็ได้แต่งวดนี้ก็ไม่น่าหลุดนะน่าจะผมดูแล้วมัน4กับ6นี่ก็สวยนะ4กับ6สวยงวดนี้ ครับ ถ้ามันจะมาก็จะมา100หรือไม่ก็มาหน่วยเนาะ โอเคนะครับนี่ก็คือเลขคงที่จากการสังเกตก็แนะนำท่านนะครับแนะนำท่านบอกให้ท่านทราบ เพื่อจะได้เอาไว้คัดชุดเต็งชุดโต๊ะท่านเพื่อประหยัดจำนวนเงินลงไปนะครับ ก็ขอแจ้งให้ ท่านทราบอีกครั้งว่า ใน YouTube นี้นะครับ มันเปลี่ยนระบบใหม่นะครับ จะเห็นว่าในงวดปักหลักที่แล้ว ถ้าท่านดูท่านจะเห็นว่ามันไม่มีโฆษณาเข้ามานะครับ คือเขาบอกว่า ไม่มีรายได้ให้เข้าไปดูใน มันมีหลักการยังไงให้เข้าไปดูในเว็บของ YouTube เนี่ยผมก็ยังทำไม่เป็นเนื่องจากว่าต้องให้ลูกชายคนโตทำให้แต่นี้ลูกชายเขาก็อยู่คนละบ้านนะครับ ในประการหนึ่งเขาไปทำรั้วอยู่นะฮะทำรั้วอยู่ไม่ว่างเลยนะครับ ผมก็เลยยังไม่ให้เขาทำนะเพราะเพิ่งรู้เมื่อวานเองนะครับว่า YouTube เขาเปลี่ยนระบบระเบียบใหม่นะครับ ก็จะทำงวดตุลาเดือนตุลางวดวันที่6ตุลาให้นะครับ ถ้าหากว่ายังแก้ไขไม่ได้ก็คงจะไม่ทำแล้วนะครับ YouTube ถ้าท่านสนใจก็เบอร์โทรศัพท์เคยให้ไว้นะฮะ 0877194780 นะครับ ก็คุยกันได้นะครับ งวดนี้หลักร้อยค่อนข้างมั่นใจเป็นเลขคู่ครับ02468 02468 ให้ดูอีกครั้งหนึ่งก๊อปปี้เอาไว้อยู่ไหนเลย มันไม่ผิดซ้ำสามนะไม่ผิดซ้ำสามนะครับ จะเห็นว่าถ้ามันผิด2ครั้งแล้วครั้งต่อไปจะไม่ผิดนะอย่างเนี้ย งวดนี้ผิด2มาแล้วงวดนี้เป็นเลขคู่นะครับ02468เน้นไปที่468นะครับ ทางที่ดีใช้มัน5ตัวนี่แหละครับ ถ้าท่านได้เลข2ตัวมาสัก20ชุดเนี่ย ใส่ไอ้นี่ไปเลยนะครับ0 2 4 6 8ใส่หลักร้อยไปทุกตัวเลยก็จะเป็น5 5 5 2 10ก็ได้3ตัวตรง100ชุดนี่ก็ถือว่าคุ้มค่านะ แล้ววิธี ท่านต้องไปหา2ตัวมาก่อนนะสมมติ2ตัวท่านมี2ตัวสัก20ตัวหรือ25ตัวเนี่ย ก็หลักร้อย5ตัวนี่ไปวางทุกเลขเลยฮะ วางทุกเลขเลยใส่ไปทีละตัวเลยสมมุติท่านได้เลขตัวแรกท่านได้สมมุติท่านได้68มานะฮะท่านก็ใส่0 6 8 2 6 8 4 6 8 6 6 8 8 6 8เงี้ย ไปเรื่อยๆนะครับจนครบ ทุกตัวใน2ตัวของท่านนะครับ โอเคนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับปราศจากโรคภัยตอนนี้ก็เห็นใจสงสารคนที่โดนน้ำท่วมนะ ไหนๆจะจากโควิดไม่มีรายได้ยังธรรมชาติยัง ซ้ำเติมมาอีกนะครับ ก็การจัดการระบบน้ำของเรานะครับมันไม่ได้จัดการอะไรเลยนะครับ รัฐบาลก่อนๆเคยจะจัดการก็ทำไม่ได้นะฮะทำไม่ได้เนื่องจากว่าถูกขัดขวางนะฮะ อย่างเช่นรัฐบาลสมัครเนี้ยรัฐบาล ไม่พูดดีกว่านะเพราะว่าคนเรามีหลายความคิดนะครับ มีก็คนสมาชิกบางคนเตือนว่าอย่าพูดการเมืองมันการเมืองมันเกี่ยวกับเราอะ มันเกี่ยวข้องกับเรามันเกี่ยวข้องกับตัวเรานะฮะ เราต้องลำบากยากเย็นอยู่อย่างเงี้ยก็เพราะอะไรก็คิดเอาเองก็แล้วกันนะครับ โอเคนะครับขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีครับ